สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณตาอาคมค่ะท่านผู้ชม คุณตาอาคมฝันดีประจำงวดวันที่1 กรกฎาคม65ฝันว่าได้ไปชกมวย ต่อสู้ชกรบ ต่อสู้รบกัน แล้วก็มีนกมาบอกเลข นกมาบอกเลขแล้วก็เลขคำนวณ ของคุณตาอาคม สิเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับคุณตาอาคมพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณตาอาคมพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ตาอาคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยนำหาตัวยากแห้งครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
อืม
พอด
ตางยากีทางย่างยายบ่ทั้งงำไห้ก็บ่เห็น
ครับโอ้ยคุณยายเพิ่นไปนำให้ครับท่านผู้ชมเพิ่นอยู่ตั้งข้างๆเนาะครับเนาะ
โอ้
เลขของตาอาคมนี่ มักจะออกน้ำก้นตลอดเนาะคุณตาอาคมเนาะ
เออโอ้โอ้
งวดก่อนๆก็196ก็3ตัวก็มาออกน้ำก้น3ตัว
เออ
แล้วก็07ก็มาออกงวดนี่7 สิออกที่หลังอีกโอ้ยบ่ได้ตามไป
ออกที่หลังอีก <laughs>
บาดนี้ให้เอางวดตรงๆเลยครับตาอาคม เอางวดวันที่1กรกฎาคมพศ2565นี่ ตาอาคมฝันหรือยังเนาะเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับตาอาคม เลข
เลขวันที่หนึ่งพูด
วันที่1ตัวไหน คิดเบิ่งอันตาอาคมฝันหรือว่าเลขวันที่1นี่ตัวไหนเนาะ โอ้ครับกำลังสีหูสีตากำลังคิดเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ กำลังใส่ความคิดครับฝันหรือยังตาอาคม
เมื่อคืนนี่ก็ไปต่อสู้ ชายแดนพูด
ไปต่อสู้ชายแดน
เออ
โอ้ เก่ง
บ้านอีหยังนะ ภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์บ่ครับ
เอออำเภอภูสิงห์นั่นแหละ
ไปต่อสู้แนวใดครับ
ก็ไป
ไปแนวใด
มีแต่มัดมวยตัว
บ่ได้ใช้ปืนบ่
บ่ บ่มีไผมีปืน
บ่โอ้
เงินก็บ่มีไปเลย
อืมไป
แต่กลับมาได้อีก
ครับไปต่อสู้ไปตีกันวันซะ
เออแต่ก่อน
อืม
บัดนี้ได้บ้านหนึ่ง บัดนี้เขาก็เข้า เป็นประเทศไทย
ครับ
บัดนี้แผ่นดินก็ใหญ่
ครับ
แผ่นที่ใหญ่
ครับ
เออ
เข้าบ้านหนึ่งนี่แนวใดตาอาคม
ชนะ หมู่บ้านหนึ่ง
ชนะหมู่บ้านหนึ่ง
ได้แล้ว
อืมไปตีกันน่ะนะ
ไปรบไปต่อยกันเลยแล้ว
โอ้ไปรบไปรบ อืม
บ่มีหมัดบ่มีน่วมมีหยังหรอกมีพันมือพันหยังหรอก มือซื่อๆต่อยกัน
<laughs> ซื้อๆต่อยกันเนาะ
<laughs> บัดนี้
มีแต่กำปั้นนี่หึ
คิดตั้งนานแต่ก่อนนั่น ผมทำสำเร็จแล้วได
ครับ
ปั้นกันแท้แล้วก็ ให้ฝนตกนะได้กินน้ำ
ครับ
ก็ฝนตกอยู่ดีปั้นกันแท้พากันปั่นเนาะ
อืม
ตกอยู่ดีได้กินน้ำอีหลี
ครับ
เออ แต่ก่อน
อืมๆ อืม
แต่เรื่องนี้เมื่อยแล้วเป็นอดีตหมดแล้ว
อืมครับครับ
ตอนนี้เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วอยู่
ครับครับ ตาคมครับอัน งวดวันที่1กรกฎานี่ตาคมฝันว่าจั่งใดน้อเว้าสู่ฟังหน่อยครับ กำลังใช้ความคิดเด้อครับท่านผู้ชม
โอ้ คือ สิบอกไปด้นแถมันก็เคลื่อนไปพุ่นไปพี่หมดสิ
หึมันโดนบ่ บ่เป็นหยังครับ
มื้อนี้วันที่หยัง
มื้อนี้
วันที่
วันที่19ครับ
20
20บ่ครับวันที่20
20บ่
อืมใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
ครับ อาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็สิออกแล้วบ่เคลื่อนดอกตาอาคม <laughs> ตาอาคมเพิ่นย้านเลขเคลื่อนเพิ่นว่ามันโดนโพดเพิ่นว่า
แม่นอยู่
อาศัยความคิดเบิ่งครับว่าฝันจั่งใดน้อครับท่านผู้ชมเนาะ ก็สิบ่ปากดอกครับ มีนกมีหยังมาเว้าสู่ฟังบ่ตัวเลขคือจั่ง
มีแล้ว
ฮะ
มีนกตัว
มีนกบ่
มีนก
อืม กำลังคิดอยู่เด้อครับท่านผู้ชมตาอาคมเพิ่นกำลังคิดอยู่เนาะ
อืม คิดอีหลีตัว
นกเพิ่นมาเว้าว่าจั่งใดครับ
อย่าลืม74เด้อ
โอ้74เนาะ
เออ74
ครับๆๆ 74 74
74 72 73เนี่ย
โอ้ครับ74 72 73
755เลขคู่นะอย่ามันเป็นเลขคู่2255
อืม ครับๆ ครับๆๆๆอืม
เออ
โอ้ๆๆๆ2255เลขคู่เนาะ
เออ
ตาอาคมเอามาแต่ไสครับนี่
ก็คำนวณในใจตัวเองเบิ่ง
โอ้เป็นคำนวณในใจตัวเองเป็นเลขคำนวณของเจ้าของเองเนาะ
เออ
บ่มีอิหยังมาบอกบ่
บ่
บ่มี บ่มี
แล้วก็
ผีมีหยังมาบอกเนาะ
อืม
ครับๆๆๆ โอ้ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ตาอาคม
บ่มี
บ่มีเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ครับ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  โอ้ ก็เป็นชุดนี้งวดวันที่1กรกฎาคม
อืม
พศ2565เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมอืมอืม
คันถามักของชุดตาอาคมก็จัดครับท่านผู้ชม นี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นผู้ฟันแม่นอีกคันฮะ
นี่ นี่ออกโทรทัศน์บ่นี่
ออกช่อง YouTube ครับบ่าวแอมเราทุ่ง
โอ้บอก
ครับ
ของใจข้าว
ครับผม <laughs> หัวกระจายครับเออ
เออแค่นี้ก็พอแล้วเด้ออย่าไปออกโทรทัศน์นะ
ครับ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 โอ้บ่ได้ออกโทรทัศน์ดอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นช่อง YouTube ของบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ
อืม
ก็ขอบพระคุณคุณตาอาคมหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมเลาะทุ่งกับ
เออ
FC เนาะครับเนาะ
เออ
เอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
แม่นอยู่
งวดวันที่1กรกฎาคมพศ2565สิมาถึงนี่ครับท่านผู้ชม
เออ
ให้มีโชคใหญ่กับตาอาคมเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ครับขอบพระคุณครับตาอาคมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ หมดแค่นี้ล่ะ
หมดแค่นี้เนาะ
เออ ปิดกล้อง เออ
เก่งเลย เก่ง
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณตาอาคม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะ ประจำงวดวันที่1กรกฎาคม65คุณตาอาคมว่านกมาบอกเลข นกมาบอกกะเลขมีคำนวณอยู่ในใจ เลขคำนวณในใจของคุณตาอาคม นกมาบอกกับ72 73 74คำนวณในใจกับ2255ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2565โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้มีโชคโชคมันมาน เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ